ทำธุรกิจในรูปของห้างหรือบริษัทต้องระวังปัญหาจากสิ่งนี้นะคะ วันนี้เองถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนตัวเองในการทำธุรกิจจากบุคคลธรรมดามาเป็นนิติบุคคลไม่ว่าจะเป็นห้างหรือบริษัทก็ตาม แต่ถ้าตัวคุณเองยังเคยชินกับการทำธุรกิจแบบบุคคลธรรมดามา เพราะเวลารับรายได้มันก็เข้ากระเป๋าส่วนตัว วันนี้คุณจำเป็นต้องมีความรู้ตรงนี้เพื่อที่จะทำให้ตัวเองไม่ต้องมานั่งเสียภาษี2เด้งค่ะ ข้อ1นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำธุรกิจในรูปของนิติบุคคล ไม่ว่าจะเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือบริษัทจำกัดก็ตาม แสดงว่าตัวคุณเองอะค่ะ ไม่สามารถที่จะรับเงินส่วนตัวอีกแล้ว เพราะคุณมีบริษัทหรือห้างที่คุณจัดตั้งในรูปของนิติบุคคลเข้ามา หลายๆคนยังไม่สามารถแยกได้ เข้าใจว่าในเมื่อตรงนี้เป็นบริษัทที่คุณจัดตั้ง เป็นห้างที่คุณจัดตั้ง เงินจำนวนดังกล่าว คุณก็ยังมีสิทธิ์เหมือนเดิม ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิดค่ะ ข้อ 2 เมื่อคุณนะคะดึงเงินออกในกิจการมาใช้ส่วนตัว โดยที่คุณไม่ได้มีเอกสารต่างๆ ในการใช้จ่ายของกิจการของคุณกลับไปให้กับบัญชีของบริษัทคุณ ปัญหาที่เกิดขึ้นคือบัญชีนะคะ จะนำเงินที่คุณเอาไปใช้ในกิจการเนี่ยไปลงตรงที่ว่าลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการ ในเมื่อลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการของคุณมันสะสมทุกปีทุกปีทุกปี สมมติตอนปี 63 คุณเอาเงินออกไปใช้ 10 ล้าน ตอนปี 64 คุณเอาเงินออกไปใช้อีก 10 ล้าน 2 ปีคุณเอาเงินของกิจการออกไปใช้ 20 ล้าน ปัญหาที่เกิดขึ้นคือ ดอกเบี้ยที่คุณจะต้องเอามาจ่ายคืนให้กับบริษัท ซึ่งหลายๆคนไม่รู้สิ่งนี้ข้อ 3 เมื่อเป็นลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการปุ๊บตรงเนี้ยจากการที่บัญชีเอาไปใส่ปุ๊บน่ะสิ่งหนึ่งที่เดินโดยอัตโนมัติคือดอกเบี้ยนะคะ ดอกเบี้ยที่กรรมการเอาเงินของกิจการออกไปใช้ สมมติวันนี้กิจการของคุณไปกู้มาทำธุรกิจเสียดอกเบี้ยสัก 15% กรรมการเอาเงินออกไป 20 ล้าน เงิน 20 ล้านที่กรรมการเอาออกไปโดยที่ไม่ได้มีบิลต่างๆ มาคืนให้บริษัทอย่างเงี้ยกรรมการต้องเสียดอกเบี้ย 15% ให้กับบริษัทกรรมการเสีย1เด้งและหลังจากนั้นบริษัทรับค่าดอกเบี้ยของกรรมการมาก็ถือเป็นรายได้ของบริษัทที่ต้องเอามาเสียภาษีให้สรรพากรอีกเด้งที่ 2 นี่คือปัญหาที่ทำไมวันนี้ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการที่ทำธุรกิจในรูปของบริษัทหรือว่าเป็นห้างเป็นนิติบุคคล คุณจำเป็นต้องมีความรู้ เพราะเวลาที่คุณไม่รู้คุณก็ต้องเสียภาษีโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องมาเสียไงเสียในสิ่งที่ไม่ใช่ มันทำให้หลาย ๆ คนนะคะ เสียภาษีแพงมากจากความไม่รู้ ถ้าคุณอยากรับสาระความรู้ดีๆ สามารถไปติดตามได้นะคะ ที่เพจประหยัดภาษีบาทถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าคุณไม่อยากพลาดสาระความรู้จากอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากรมากกว่า 17 ปี คุณสามารถกดติดตามได้ที่ @taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ